หวัดดีค่ะ มื้อนี้ยายรัติมัดหมี่ก็สิมาเขี่ยนหน่อไม้สู่เบิ่งมื้อนี้ เขี่ยนหน่อไม้ไว้ท่าซุป ก่อนเราสิเขี่ยนเราก็ไปเอาหน่อไม้ไปเผาก่อน เผาแล้วเราก็มาปอกเปียก ปอกเปียกแล้วเราก็ มาเฮ็ดหม้องใดดำดำเราก็เฮ็ดออกจั่งซี้ เฮ็ดออกรอบหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็ไปล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วเราก็ หม้องใดยังมันยังบ่ทันหมดเราก็มาเฮ็ดเลาะอีก เบิ่งไว้หม้องใดแข็งเราก็เอาออก อันนี้ก็ล้างแล้วล่ะรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราก็สิไปเขี่ยน เขี่ยนนำมักตอนน้อยตอนใหญ่ส่ำใดเราก็เฮ็ดเอา ยามเขี่ยนยายรัตก็เอาเข็มนั่น เข็มใหญ่ เข็มหยิบผ้าเราน่ะ ล้างดีดีแล้วเราก็เอามาเขี่ยนเขี่ยน เขี่ยนแล้วแล้วเราก็สิไปคั้น เอาเกลือใส่คั้น คั้นให้น้ำมันออก คั้นแล้วแล้วเราก็สิเอาใส่ถุง ใส่ถุงแล้วเราก็ไปนึ่ง นึ่งแล้วเราก็สิ ไล่ อั่น ไล่เอา อั่น อากาศออก เอาลงจุ่มน้ำไล่เอาอากาศออกแล้วเราก็ เอาถุงที่สองมา ซุบใส่อีกสองชั้น เฮ็ดเป็นสองชั้น เราก็เอาเชือกเอา ยางมามัดแน่นแน่น เราก็ไปแขวนไว้ข้างฝาหรือแขวนไว้ไส ท่ากินโดนตั่วบัดนี้ ซุปแซ่บเด้อพี่น้อง ซุปหน่อไม้ หน่อไม้เฮ็ดได้หลายเมนู หน่อไม้ส้มก็เฮ็ดแล้ว หน่อไม้เคี่ยนก็เฮ็ดแล้ว เดี๋ยวรอบรุนยายรัตก็สิเฮ็ดหน่อไม้เป็นหน่อใส่ถุงไว้ ท่ากินโดนคือกันล่ะ สมัยแต่กี้ไปเฮ็ดอยู่นำ ไปหาสับนำห้วยนำหยัง มาเฮ็ดไว้ท่ากินโดนซุมื้อนี้บ่มีแล้วอยู่นำห้วย ตัดถิ้มหมดแม่นบ่ตัดถิ้มก็จ่งไว้น้อย จ่งไว้นาไผนามัน แพงบ่ให้กันไปสับแล้วซุมื้อนี้ เป็นนาไผนามันแล้ว ยายรัตก็ไปไปปลูกไว้นาเจ้าของ ไปเอาอยู่สานาเจ้าของก็พอแล้วส่ำสิกิน บ่ได้ไปสับอยู่ห้วยคือเก่าแล้ว ปลูกไว้ กอสองกอก็พอกินแล้ว อยู่นายายรัตก็มีสามกอ อ้อมคูสาอยู่ ปลูกได้สามปี แล้วแล้วพี่น้อง ไห่ถุงแล้วแล้วพอดี ไห่แล้วเราก็สิเฮ็ดเป็นต่องเป็นต่องไว้จั่งซี้ล่ะ เราก็มานึ่งกะว่ามันสุก เราสิเฮ็ดจักหนึ่งชั่วโมง ยายรัตก็เฮ็ดจักชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะ แล้วก็กะว่ามันสุกแล้วก็จั่งค่อยเอาออกไปห้อยใส่ไม้ไว้ท่ากินโดน ก่อนกินเราก็เอาไป อั่น ล้างน้ำซะก่อน ล้างน้ำแล้วเราก็ไปต้ม ต้มแล้วแล้วเราก็จั่งค่อยเอามาเฮ็ดจั่งใดกินก็จั่งเฮ็ดกิน ยองย่านาง เก็บย่านางมายองใส่ สิซุป สิซุปก็ได้รึสิเอาไปหมกใส่หมูใส่ไก่รึใส่หยังก็ได้หมด เฮ็ดได้หลายเมนูอยู่ สงสัยสิพอเอาแล้วล่ะบัดพี่น้อง ถูกกลิ่นหอมฮ้วยฮ้วยแล้วบัด หอมฮ้วยฮ้วยอยู่ เราก็สิ เราก็สิเอาออกไป อั่น ผึ่งใส่ไม้ใส่หยัง ห้อยใส่ไม้ไว้ท่ากินโดนตั่วบัด ยายรัตก็สิถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้ ขั้นตอนของการเฮ็ดหน่อไม้เคี่ยนก็แล้วแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวมื้อรุนยายรัตก็สิเฮ็ด อั่น หน่อไม้เนาะ เป็นหน่อเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ตอนต่อไป ท่าติดตามตอนต่อไปแหน่เด้อค่ะเด้อ สิเฮ็ดเป็นหน่อบัดหน่อไม้ส้มก็ได้แล้ว หน่อไม้เคี่ยนก็ได้แล้ว บัดนี้เหลือหน่อไม้อันเป็นหน่อบัด ก็สิเอาหน่อไม้มาก็มาปอกดีดีก็มานึ่งใส่ถุงห้อยคือกันล่ะ ไว้ท่ากินโดน มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ อย่าลืม อย่าลืมยายรัติมัดหมี่เด้อค่ะ หวัดดีค่ะ